อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ของร้านเกจิมหาเวททุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ อย่าลืมค่ะ สำคัญสุดๆเลย กด subscribe นะคะ ติดตามช่องแล้วแตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ระบบเขาจะได้แจ้งเตือนเนาะ อ่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ตะกรุดโทนรุ่นนิรันตรายนะคะ หลวงปู่อิ่มนะคะ ที่วัดทุ่งนาใหม่ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหน้านี้ที่เห็นเป็นกล่องๆนี้นะคะ เป็นรายการลุ้นนะคะ เป็นรายการลุ้นตะกรุดโทนนิรันตรายนะคะ เป็นรายการลุ้นเขามีลุ้นถึง แปด รายการ นี่ เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ แพ็กเกจ ดีสวยงามน่ารักดีค่ะ นี่เลยมีทั้งหมด แปด รายการนะคะ มีตะกรุดห่วงเงินแท้ ห่วงเงินทองแดง ห่วงทองแดง ห่วงทองแดงทองเหลือง ห่วงทองเหลือง หรือว่าเป็นตะกรุดสองห่วงนะคะ เป็นห่วงทองแดง ตะกรุดสองห่วง เป็นห่วงทองแดงทองเหลือง หรือว่าตะกรุดสองห่วง เป็นห่วงทองเหลือง ที่น้องปาแกะลุ้นออกมานี้เนี่ย เป็น รายการที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ รายการสามมั้งนะ น่าเป็นห่วงทองแดงนะคะ นี่ เป็นปอกลูกปืนนะ ตะกรุดโทนนิรันตรายนะคะ ยาว สามจุดห้า นิ้วขนาดนะคะ ความยาว สามจุดห้า นิ้ว แล้วก็เชื่อมนะคะ นี่เป็นห่วงทองแดงนะคะ แล้วก็ เชื่อมนะคะ เป็น เป็น เป็นเหมือนลายธงชาติเลยเนาะ อืม แต่รายละเอียดเนี่ยคือปาไม่แน่ใจว่าไอ้ตรง ตรง ตรงที่เขาเชื่อมเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าในใบรายการเนี่ยเขามีแต่แค่ว่าเป็นห่วงมีลุ้นเป็นห่วงเงินแท้ห่วงทองแดงห่วงอะไรแบบนี้ นะคะ แต่สวยค่ะสวย แล้วก็ขนาดนี่จุใจเลยยาว สามจุดห้า นิ้วนะคะ สวยมากๆเลย นี่ตามด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ น้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจก็ทักทายสอบถามได้ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์นะคะ ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ เหลือเพียงเท่านี้นะ ตะกรุดนะคะของหลวงปู่เนาะตะกรุดนะคะของหลวงปู่อิ่มเนี่ยหรือว่าเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ออกเนี่ยของหลวงปู่อิ่มเนี่ยทางสายใต้เนี่ยคือไวมากๆแป๊บเดียวก็หมดนะคะเพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะมีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะนี่มีเลเซอร์นะคะพ่อท่านอิ่มนะคะชัดเจนเลยมียันอืม มีเลขมีโค้ดชัดเจนเล่นหาสบายใจได้ นี่เหลือแค่นี้นะไม่มีแล้วนะคะก็พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เนาะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ